สี่สวัสดีค่ะ เราจะมากินอาหารทะเลกันนะวันนี้ วันนี้นะคะ เราไปจับมา อุ้ยดูดิ ตัวเท่าหน้าเลย ล็อบสเตอร์นะคะ อร่อยตัวใหญ่ๆ ใหญ่เท่าคิมไหมอ่ะคิมจับหน่อยจับหน่อย ใหญ่ไหมลูก ใหญ่ไหมแล้วเราจะไปทำการนึ่งนะคะ นะคะ ระหว่างรอต้มมันเยอะนะคะ ต้มเหลือ2ตัว เดี๋ยวเราจะพาไปดูเนาะ พาไปดูเลย มาเลยคุณคิม ไม่เอาไว้นั่นก่อน มาแทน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 เดี๋ยวนะคะไอ้นี่มีทั้งหมดล็อบสเตอร์มีทั้งหมด4ตัวเรามาดูกัน ปาร์ตี้คืนนี้ สนุกมากๆนะคะ ใช่ไหมไอคิมปาร์ตี้คืนนี้สนุกสนุกมากๆเลย เพราะว่าเราจะกินล็อบสเตอร์ใช่ปะเราจะกินล็อบสเตอร์แล้วเราจะกินล็อบสเตอร์แล้วเป็นไรเป็นไรไปฝนตกแล้วฝนตกแล้ว